คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย พิธา 30 ท่าจะไม่แจ๋ว กลับลำยากซะแล้วละพิธา เมื่อเงื่อนไขสำคัญเรื่องมาตรา 112 กำกวมอยู่ใน MOU คือไม่ชัดเจนว่าจะเลิกหรือจะแก้ไข ทำให้อย่างน้อย 2 พรรคใน 8 เริ่มคิดหนัก ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับก้าวไกล เห็นพรรคเพื่อไทย 141 เสียง ออกอาการขมวดคิ้ว บ่งบอกความอึดอัด คุณหญิงสุดารัตน์ไทยสร้างไทย 6 เสียง เปรยเบาๆ ดิฉันได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือกชั้นสูงสุด มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก และเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่ 4 จตุถจุลจอมเกล้า อันเป็นเครื่องหมายของขุนน้ำขุนนางข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี ดังนั้นเมื่อมีเรื่องเกี่ยวกับสถาบันและความมั่นคง ดิฉันต้องขอพิจารณาดูก่อนค่ะ เห็นไหมพิธา ผมอาบน้ำเย็นมาก่อน บอกแล้วไม่เชื่อว่าอย่าเพิ่งโก่งคอขันแต่หัววัน ว่าผมคือนายกคนที่ 30 ของคนไทยทั้งประเทศ เกิดผิดล็อกผิดร่องขึ้นมา มันจะอายเขา เพราะก้าวไกลจะตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นั้น มันไม่ได้อยู่ที่ 152 เสียงก้าวไกลหรอก แต่มันอยู่ที่ 141 เสียงของเพื่อไทยต่างหาก แค่เพื่อไทยส่ายหน้าบอกพรรคผมไม่แตะเรื่องสถาบัน 152 เสียงจบเลย และคำว่าพรรคผมไม่แตะเรื่องสถาบันนั้น มันจะสร้างความชอบธรรมให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายจัดตั้งรัฐบาล พร้อมกับเป็นการสลายทุกเงื่อนไข ในการที่ใครจะไม่สนับสนุน รวมทั้งสว ชัวร์ 100% เพราะการแสดงความเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันและกองทัพสุดขั้วของก้าวไกล ถึงขั้นจะเข้าไปล้างบางกองทัพ แถมหยามราชนาวีไทย ถึงขั้นจะเอาเรือประมงมาแทนเรือรบนั้น มันร้ายที่สุดของเลวร้าย จนทำให้เพื่อไทย กลายเป็นพระเอกที่ประชาชนยอมรับได้จากซีกผู้ร้ายขึ้นมาทันที ผมถึงบอก พิธาน่ะ คุณมัน yesterday boy ยิ่งเมื่อเทียบกับทักษิณเขาแพลมตาหนูก่อนพิธาจะเกิดด้วยซ้ำ ฉะนั้นมีแค่152เสียงใน500เสียง แถมยังต้องพึ่งเสียงสวอีกเกือบ100เสียง แล้วโก่งคอขันนั่นน่ะ ทักษิณขำกลิ้ง เห็นสั่งเด็กต้มน้ำร้อนไว้รอ เด็กมันถามนายนายจะอาบน้ำร้อนหรือไง ทักษิณเบิร์ดกระบาลแล้วบอก ไอ้โง่ต้มไว้กูจะลวกถลกหนังไก่อ่อนโว้ย และไม่ได้ยินหรือพิธา ที่หลวงพี่โทนี่วิสัชนาหน้าคลับเฮาส์ถี่ๆ2วันติด จุดยืนของพรรคเพื่อไทยและครอบครัวชินวัตร คือเราเคารพรักสถาบัน ใครจะว่ายังไงผมช่วยไม่ได้ ผมเป็นของผมอย่างนี้ และยินดีต้อนรับว่าคนจะวิจารณ์ว่า เพราะผมไม่ได้สู้เพื่อไปทำอะไรไม่ดีกับสถาบันไม่มี ผมสู้เพื่อเอาชนะทางการเมืองเท่านั้นเอง สถาบันนี่ผมถือว่าผมจงรักภักดี ครอบครัวผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว รู้ไหมว่าผมกับคุณหญิงนี่สมรสพระราชทานนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีพิธีเหมือนสมัยนี้ แต่พิธีของผมคือสมรสพระราชทาน ฉะนั้นเรื่องความสำนึกอะไรพวกนี้มันมีอยู่นะครับมันมีอยู่ จะให้ผมไม่มีมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ จบไหม เมื่อพรรคอันดับหนึ่งก้าวไกลท้าทายสังคมด้วยการทุบสถาบันลงไปเหยียบ ขณะเดียวกันพรรคอันดับสองเพื่อไทย ด้วยเสียงไล่เลี่ยเจ็บปวดร่วมสังคม แล้วยกสถาบันที่คุณเหยียบขึ้นไปเทิด ตื่นจากฝันนายกคนที่30เถอะ หรือจะรอให้เพื่อไทยหลอกเอาตำแหน่งประธานสภาไปซะก่อนถึงจะตื่น รู้ไหมพิธาตำแหน่งนายกน่ะมันน้ำบ่อหน้า ถ้าพรรคคุณไม่ได้ตำแหน่งประธานสภาเท่ากับว่าน้ำบ่อหน้าบ่มีสำหรับคุณ พิมพ์ MOU ของก้าวไกลที่จะให้8พรรคเขาเซ็นน่ะ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องแก้เลิกเลิกแก้112ที่คนพรรคคุณตวัดลิ้นพันกันไปมา เอาแค่ระบุจะเข้าไปล้างกองทัพกับเลือกตั้งผู้ว่า แค่นั้นมันก็ฉิบแล้ว7พรรคเขาอาจจะยอมแต่อภิมหาประชาชนเขาไม่ยอมหรอกผมจะบอกให้ เพราะอะไรนะหรือ เพราะแค่อ้าปากก็เห็นทะลุถึงดากไงล่ะ เรื่องกองทัพกับเรื่องผู้ว่ามันคือเสาเข็มของโครงสร้างสังคมชาติเป็นเรื่องความมั่นคงโดยตรง หรือกองทัพจุดมุ่งหมายคืออะไร ก็แถไถอ้างไป108แต่ไส้ในของเจตนาก็อยู่ที่สถาบันพระมหากษัตริย์ กองทัพคือด่านหน้าก้าวไกลทลายด่านหน้าสำเร็จเท่ากับล้มสถาบันสำเร็จ แล้วยกอำนาจประเทศไปบรรณาการขบวนการอำนาจเดียวครองโลก CFR ให้เข้ามาใช้ประเทศเป็นสมรภูมิได้เลย ในเวลาเดียวเมื่อยึดกองทัพล้มสถาบันได้แล้ว แผนครองประเทศครองโลกก็จะไปบรรจบกับด่านสุดท้ายคือเปลี่ยนประเทศไทยจากราชอาณาจักรไทยไปเป็นสาธารณรัฐไทยแทน แทนยังไง ก็ที่ก้าวไกลจะไปนั่งมหาดไทยเพื่อปฏิรูประบบปกครองนั่นแหละ การเลือกตั้งผู้ว่าคือกลวิธียึดประเทศทั้ง 77 จังหวัดแล้วจัดหมวดหมู่แยกเป็นรัฐๆแบ่งกันไปปกครองในรูปแบบสาธารณรัฐ แค่นี้ก็เท่ากับแอบอิงคำว่าปฏิรูปใต้นิยามขุดรากถอนโคนยึดประเทศไทยได้ทั้งประเทศแบบเนียนๆ จากราชอาณาจักรไทยอันแบ่งแยกมิได้กลายเป็นสาธารณรัฐไทย ซอยแผ่นดินประเทศแบ่งกันไปครองแล้วให้คุณพ่อยุโรปสหรัฐเข้ามาชี้นิ้วสั่ง ตั้งฐานทัพเสร็จสรรพ นี่คือการใช้คำปฏิรูปกองทัพเป็นผ้าขาวห่อศพ และคำว่าปฏิรูปการปกครอง เป็นมีดตัดเค้ก คือแผ่นดินไทยแบ่งใส่จานแจกกัน ผมพูดนี่หัวเราะว่านิยายตลกใช่ไหม คุณอย่าจำคำผม แต่อยากให้จำคำทักษิณตอนตั้งพรรคไทยรักไทย เลือกตั้งปี 2544 ทักษิณบอกสนอ คนไทยนะพวกตาบอดไม่กลัวเสือ นั่นคืออะไร หมายถึงคนโง่คนโลภคนเห็นแก่ผลได้เฉพาะหน้ามันมีเยอะ ด้วยนิยามนี้ให้ผู้ว่ามาจากเลือกตั้งเหมือนเลือกสสนะเหรอ ใช้จังหวัดละ 2,000 ล้านถึง 10,000 ล้านบาท ยึดเท่ากับซื้อประเทศได้เบ็ดเสร็จ พวกตู้ห่าวพวกหลงจู้พวกบ่อนพวกซ่องพวกพนันออนไลน์พวกขายาค้าของเถื่อนพวกโกงกินพรึบ ดำกินแดงกินส้มกินหมดทุกสี เจ้าพ่อเจ้าแม่ขึ้นเป็นเสนาบดีครองทุกจังหวัดครบทั้งประเทศ นี่แหละมันเป็นอย่างนี้พี่น้องเอ๋ย ปลาไม่รู้จักบุญคุณน้ำ นกไม่รู้จักบุญคุณอากาศนั่นเพราะเป็นสัตว์ แต่พวกเราเป็นคนเป็นมนุษย์ มนุษย์แปลว่าผู้มีใจฝึกแล้วประเสริฐ แล้วเราจะไม่สำนึกคุณในชาติในแผ่นดินคือชาติศาสตร์สถาบันพระมหากษัตริย์เลยเชียวหรือ ส่วนมาตรา 112 นั้น จะแก้จะเลิกหรือไม่แตะต้องเลย เห็นกลิ้งเป็นลิงปอกกล้วยแพลบไปแพลบมา แต่ที่ได้ยินคาหูจากช่อพรรณิกาเขาหาเสียงว่าใครอยากเลิกม.112 มากองกันตรงนี้ค่ะ หากคนอยู่ต่างจังหวัดไปม็อบไม่ได้ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะคณะก้าวหน้าและคณะราษฎรเพจจัดให้ คุณสามารถลงชื่อยกเลิกม.112 ผ่านทางออนไลน์ได้ ทุกคนทำได้ใครเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็มาร่วมลงชื่อได้หมด นี่คือช่อ มาดูพิธาบ้าง บนเวทีปราศัยหาเสียง แบมตะวันเขียนป้ายทำโพล คุณคิดว่ายกเลิกกฎหมาย 112 หรือสมควรแก้ไขให้ติดสติกเกอร์ในช่องนั้นๆแล้วพิธาว่าที่นายกคนที่ 30 ก็หยิบสติกเกอร์สีแดงติดหมับลงไปที่ช่องยกเลิกม.112 นัตถิอาการิยังปาปังมุสาวาทิสะชันตุโน คนมักโกหก ที่จะไม่ทำชั่ว นั้นไม่มี คอลัมน์ วันเสาร์ที่ปลายซอย